สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาวจากเพจ Fit Kab Dao นะคะ
ลูกไม้ go go girl ค่ะ
โอเควันนี้เราจะมา
featuring กันสนุกสนุกเนาะ
อ่า
ออกกำลังกายคู่กันค่ะ ใครที่มีเพื่อนมีแฟนก็ทำอะไรอย่างนี้สนุกสนุกกันนะคะ
ค่ะ ค่ะท่าที่เราจะมาทำในวันนี้เราจะโฟกัสตรง
ขาและหน้าท้องค่ะ
ขาและหน้าท้อง จัดไปค่ะ มา
ท่าแรกเลยนะคะ เราจะมาเริ่มด้วย body squat นะคะ อันนี้ squat ไปนะคะ แล้วก็จับมือสลับกับเพื่อนของเรานะคะ ท่าที่สองเลยค่ะ เป็นท่า lunge นะคะ แต่ว่าเราจะกระโดดทำเร็วๆเลยค่ะ สลับกันนะคะ ระวังนะคะ ตอนที่กระโดดอย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้า แล้วก็ท่าที่สามของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ squat นะคะ แต่เราจะทำเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา squat แบบนี้นะคะ ก็คือหันหน้าแล้วก็หันหลังนะคะท่าที่สี่ค่ะ เป็นท่าดันพื้น แล้วแตะมือสลับกับเพื่อนนะคะ เวลาดันพื้นเนี่ยเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่าต่อไปค่ะ เป็นท่า mountain climber แล้วก็เตะขาไปข้างหลังสูงๆเลยนะคะ ส่วนท่าสุดท้ายค่ะ เป็นท่า shoulder tap แล้วก็แตะมือเพื่อนนะคะ ทั้งหมดนี้ทำท่าละ สิบห้า ครั้ง สี่ รอบนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่เอามาให้เพื่อนๆได้ทำกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชวนเพื่อนชวนแฟนมาทำด้วยกันค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe channel ให้ดาวด้วยนะ